มาแล้วขนมใหม่จากไอโอล่า เริ่มกันที่ My Little Pony อันนี้มากับกิฟต์ด้านหลัง นี่แหละ นี่เลย ก็มี
มีบอกด้วยว่าสีอะไรนะ
ใช่
อ่ะ โชว์กิฟต์
ก็จะมีขนม อันนี้ อ้าวมันเป็นแบบนี้ มันจะเป็นรูปแบบนี้เลย
แกะได้ยัง
เป็นรูปโทคิโดกิโทคิโดกิค่ะ ก็จะมีอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนกิฟต์หนีบอะมันเป็นกิฟต์หนีบนะหนูว่า แกะเลยดีกว่า ขนม ก็ กิฟต์หนีบอันนี้เป็นสีเขียว เป็นกิฟต์หนีบแม่เหล็ก มีข้างหลัง อันนี้ได้เป็นสีเขียวจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ อันต่อไป Disney Princess ก็จะเป็นขนมรูปดิสนีย์แล้วก็เป็น ที่ติดมือถือ
เรื่องนี้ที่แกะ
<laughs> มองไม่เห็น ไหนเออทำไมอันนี้มีที่แกะ อันอื่นไม่มีที่แกะ ก็มี ขนมเหมือนเดิม ขนมเดี๋ยวจะมาแกะให้พัดกิน
อ้าวพันไม่ช่วยกินนะพันยังไม่อยากกิน
อันนี้ได้เป็นเบล สวย
เป็นกิฟต์ติดผมทั้งหมดเลยเหรอคะ
ไม่ค่ะ มีแค่ My Little Pony ที่เป็นกิ๊บติดผม อันที่สองจะเป็นตัวหนีบแม่เหล็ก มันจะเอาไว้หนีบแม่เหล็ก
อ๋อ
แล้วก็อันที่สามก็จะเป็นที่ติดมือถืออ่ะ
ใครอยากได้พวกนี้
ใครอยากได้พวกนี้ไปที่7-11
ซื้อได้เลยค่ะ
ซื้อได้เลยค่ะ
ของใหม
ของใหม่่